สวัสดีครับทุกท่านครับผม มาครับมาทานสลัดกันครับผม สลัดไก่ต้มเนาะ มีผักสดผลไม้นะครับ มีผักสลัดสีเขียวกะหล่ำปีซอย ลูกเดือยต้ม ถั่วต้ม มีแครอทซอยนะครับมะเขือเทศ ผลไม้ มีองุ่น ชมพู่แดง แอปเปิ้ลแดงครับ ก็มีถั่วแดงนะครับถั่วแดงต้ม มีไข่ต้มครับ ทานด้วยครับ มายองเนสนะครับผมอร่อยเลยครับผมครับ สดๆกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากลองทาน สลัด ด้วยกันครับผม สลัดผักผลไม้ครับ ใส่ไข่ต้มครับผม แซ่บๆเลยเนาะอร่อยเลยครับมาครับมาครับ ถ้าใครสนใจนะครับมาครับทุกท่าน อร่อยด้วยกันครับผมครับ อร่อยเลยครับผม หลังสลัดจะเป็น มายองเนสเนาะ อร่อยแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็จบไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมเนาะเป็นไงกำลังใจกันด้วยนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ